วิตมันเป็นวงจรอย่างนี้เลย อ้าว เปิดไม่ได้ เปิด เนี่ยครับตัง
อ๋อ
อ้าว ไปเขาไม่ได้อีก
โอเค ตอนนี้เรามาถึงความสามัคคีแล้ว อะไรไอเทมฟรี
ไอเทมฟรี checkpoint เอาไปไอเทมฟรี รู้สึกจะโลภนะ ระวังตาย
เฮ้ ย no no กับดักกับดัก
ว่าแล้ว ไปโน่นเข้าไปนี่กัน โอ้ นี่แสงสว่างแล้วเนี่ย อ้าว
ไอเทมฟรีสำหรับคนโลภ
นอนดีกว่า
ซึ่งกับผมเองก็โลภพอ
ลองเข้าไปดูดีกว่า มีอะไร
เดี๋ยวผมเข้าไปเอง
อย่า
เอ้ยอ้าวเอายายติดเอาไว้ปะโถกดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวผมรอนอกเอง
เขากันไว้
เรากดดิ แล้วก็รีบออกมา
เสียงอะไรวะ
อะไรขึ้น
รีบพันหนีเลย ลาวา
โอ้สามัคคีแล้วใช่ไหม
เราจะมีให้พวกเจ้า8ทาง หาทางที่ถูกต้องให้เจอ
Fuck you
โอ้ยทำไมมืดจัง เฮ้ยทางสว่างข้าต้องไปดูแสงสว่าง
มันมีลาวา
ถูกต้อง มันให้เรากระโดดข้าม
ลงมา
ไม่กระโดดที่เกียจกระโดด
วันห้อง อ้าวโถ
นี่ทางอะไรนี่
งั้ นผมไปทางห้างก็แล้วกันนะครับ
ผมไปมัวนิ่ม
ลาวาลาวา
ผมเจอทางสว่าง มันมีห้อง แล้วก็มีสปา แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีโน้ต6เอ้ย
ห้า
เราไปถูกทาง มาทางที่เรามา
ห้าคือลาวา
มาทางนี้เร็ว เจอโน้ต 6แล้วเจอสปาวด้วย
โอ้
เดี๋ยวจี้สปาวเต็มเลย
ยไม่มีไอเทม
น่ารักขนาดไหน
นี่สอยดาวเอ้ย
ปะทอง
อุ้ยมืดอ่ะ
ให้เจ้าหาทางออกที่อยู่ในถ้ำนี้ แล้วหาปุ่มเพื่อกดเพื่อ แล้วอ่านผิด แล้วหาปุ่มกดเพื่อเปิดประตู พอออกจากถ้ำนี้ได้ ให้ท่านเดินตามหินนรกไป เราจะมีไฟให้คุณ2อัน ในการหาปุ่มที่มืด หาไฟ เขาบอกมี2อันเอาไปคนละอัน
โอ้โหหลัด
เขาประหยัดจังเนาะ
โคตรรันทดอ่ะ คนเฮ้ย
ไปหานะ
เฮ้ยผมเป็น
ออก
หน่วยสอยดาวก็แล้วกัน
ใยแมงมุมนี่สงสัยเขา ทำไว้เพื่อให้แกล้งซอมบี้แน่เลย อะไรวะเนี่ย
แก้มากกว่ามั้ง เฮ้ยมีกล่องด้วย
อ้า God damn it
ปึ๊บไม่มี โอ้โหเพียบ เฮ้ยจะมากันทำไมเกิดทำไมเกิด
เจอสวิตช์ละหนึ่งอันโอ้ยแง่แง่
ขึ้นก่อนขึ้น
ขึ้นไม่ได้แบบหนึ่งทะเลาะกันอยู่
เอ้ยยิงอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา
โอ้เจ็บ เฮ้ยเราเจอทางแล้วตังมาเร็วตังมาเร็ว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 
ไอ้
Run for your life เลย Run for your life เลย
มืดตึ๊บตื้อ ติดใจ
กดสวิตช์เอานะสวิตช์อยู่ข้างๆ
เอ้ย เฮ้ยยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย ตังเราต้องรีบก่อนไปออกไปก่อนที่นี่จะมืด
เฮ้ย
ข้างนอกสปาวเต็มเลย
แย่แล้วโอ้ยกดเอ้ยเข้าไม่ได้สักที
จะไม่ได้เรื่องนะ
โคตรดีโคตรเยอะเลย
ตังเอ้ยตัง
อะไร โอ้ชุดจะพังแล้ว ออกไปอย่าไปยุ่งกับข้าอย่าไปยุ่งกับข้าอย่าไปยุ่ง โอ้ยอย่ายุ่ง
ออกตังเสียใจด้วยนะ
อะไร
เจ้าต้องกดสวิตช์เอาเอง
เฮ้ยได้แล้ว
เย้ เนี่ยอย่าให้มืดนะตรงเนี้ยมืดทีอะ
อันตราย
สวยเลยอะดีไม่มี spawn creeper ด้วย
คนลูก
creeper น่ารักน่ารักน่ารักบอม
ตุ่ม
อ้าวเขาบอกห้ามทำลายบล็อกเราจะขึ้นยังไงเนี่ย
เออ
ขอทำลายหน่อยละกัน
เราไม่ เขาไม่เรียกว่าทำลายเราเรียกว่าช่วยเหลือชาติ
ช่วยเหลือตัวเองโว้ย
เฮ้ยนั่นไงบ้าน ขอลอดทางเลยก็แล้วกัน
ไหนไหน ก็ไม่ได้มีกฎห้ามลัดทางนี่ก็ลัดไปเลย Bedrock แสดงต้องมีอะไรแปลกๆใบทำด้วย TNT แน่นอนเลย
เจ็ด เจ็ด
โอ้ดูนี่จี้เอาไปคนละส่วนแล้วกัน
อุ้ย
คนละส่วน
ขอชุดทองใหม่
ขอดาบ iron กับชุด
โอ้โห
iron
ขอทองก็แล้วกัน
เท่ากับของเต็ม
เออฮ่าฮ่าข้าลุ่งแล้วข้ามีชุดใส่แล้ว
เอ้ย
ส่วน
ธนูเนี่ยเยอะแยะเก็บไปหน่อย <laughs> ธนูเยอะเกิน
จริงด้วยผมเป็นหน่วยสอยดาวอยู่แล้ว ก็ผมจำเป็นมากที่ต้องใช้ธนู จำนวนมหาศาล
โอเคครับนอนครับผม set time
เฮ้ยมืดมืด
set time แล้ว นอน
โห คุณนี่แต่งตัวดูดีกว่าผมอีก
<laughs>
เอาเนื้อไปด้วย
โน้ต7ลืมอ่าน ให้ท่าน save จุดนี้เอาไว้ แล้วพอเดิน โอ้ย
เซฟเอาไว้
พอเดินไปจะมีดงซอมบี้หมู แล้วให้หาทางออกให้เร็วที่สุด
เซตสปาใช่ปะ
เฮ้ย ห้าม set spawn
เกือบเซตแล้ว <laughs> แล้วเซตอะไรล่ะ
ฮะอะไรนะ
แล้วเซ็ตอะไร ถ้าไม่เซ็ตสปา
<laughs> เซตโฮม
โอเคจัดไป
โอเคเรียบร้อยเอ๊ะ โอเคไปหาดงซอมบี้
ที่รู้ๆผมไม่เอาอาหารไปครับเพราะผมแอปเปิลทองเหลืออยู่แล้ว
ไว้ทำอะไรตรงนี้
อ๋อให้กด
อุ๊ยทำไมประตูเปิดแปลกๆโอ้
วีด้าน
เอ้ยนั่นนั่นนั่นไอตัวนั้นมัน
อ๋อเห็นแล้ว
คนสอยยิงสิ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้ยอย่ายิงพวกนั้น
อย่ายิงพิกซอมบี้นะยิงแล้วจะเกิดเรื่องฮาขึ้น หรือเปล่า หาทางออกทางออกอ่ะนั่นทางออกเสียแล้วประตู
โอ้ยตกขี้
มาเร็ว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 
พิกซับ
กิกะน่ะ
มามา อ้าว
มาเร็ว เฮ้ยใครทำอะไรมัน
เฮ้ย เลเวล1อะไร31บวกอะไร ไม่เข้าใจ
งงง
8อะไร
checkpoint
โน้ต 8
save ตรงนี้ก่อน
โน้ต8ปั๊บเฮ้
ด่าได้ไหม ว่าแต่ตังทำอะไรเนี่ย โน้ต8เอาโน้ต8มีตอนไหนวะ
ไม่นอนอ่ะ
มาตรงนี้ จนได้สินะในด่านนี้เราจะให้พวกเจ้าผ่านด่านของแต่ละเลเวล แล้วพอเข้าไปในแต่ละเลเวลจะโดนขังอยู่ในนั้น แล้วหาปุ่มเพื่อไปเลเวลต่อไปอย่าลืมสังเกตตรงป้าย
โอ้
ดีๆนะงับ
ยอด
ต้องมีนะงับนะงับด้วย นี่กรงขัง
เราเซ็ตแพ็ค <laughs>
อ๋อเลเวลวัน
เรามีแค่ไฟเองนะ
อู้อู้ ตังลองไปดูเข้าไปดูดิเดี๋ยวเราให้ช่วยออกให้เข้าไปดูดิ ดูบนหัวดิ
โอเค <laughs> ออกก่อนออกก่อน
ไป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 อุ้ย
เออไปทาง
อ๋อเป็นเขาวงกต อ๋อไม่ใช่
ส่วนพวกนี้ก็ลัดทางเนาะไอ้พวกลัดทางไอ้พวกไม่ใช่เอ้ยโทษที
เราว่าไม่ใช่เขาวงกตนะมันเป็นทางให้เราทะลวงผ่าน
ไม่ใช่ โอ้โหมาขวางทำไมจะฆ่าซอมบี้ซอมบี้จะฆ่าเราแล้ว
มันเป็นทางให้ทะลวงผ่านนะ
นี่ฆ่าทีโอเค
ฆ่าได้ที่ไหนแล้วติดใหญ่ อุ้ยอเบะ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 
ไอ้ตัว นี้ไอ้ตัวนี้
เฮ้ยใครทำอะไรวะอ๋อ
ไอ้ธนูสอยเอา หนุกหนาน
เกะกะหน้า
เอ้ยเอ้ยล็อกฉันต้องผ่านมันไปเอ้ยมีกล่องด้วยเขาบอกให้สังเกตป้ายอะไรอะ
ป้ายอยู่นี่ไง
25บวก อ๋อตอนอายุ25ขึ้นใช่ปะ
อีบ้า
เฮ้ยมีใยให้เราด้วย
เฮ้ยอย่าพึ่งนะ
เฮ้ย
ป้าย
ให้เราด้วย
25เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรบวกอะไรไม่ได้จด
ให้ยิ้มอันนั้น31บวก ใช่ปะ
เนี่ย25บวก
เฮ้ยเอาของก่อนเอ้ย
อ้าวไม่มีสวิตช์ต้องหา
ไง อุ้ยสวัสดีดีจะล้อทางมาทำ เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เอาไว้ได้
เพื่ออะไร
อ้ากระโดดติด
เฮ้ยเรามีใยให้เอาไหมนายเอาไป
ตลกและ
ลอดทาง
ขอเดินหน่อยขอเดินหน่อย
ทางมาทำไม
ในที่มืดๆต้องมีอะไรเชื่อเรา
ลอดทางมาทำไมลอดทางมาทำไมลอดทางมาทำไม
มองไม่เห็นเขามีไฟให้แล้วก็ปักไฟซะ
ลอดทาง
ฉลาดหน่อย
นี่ ปึ๊บ
ได้
เปิด
เออมันมีกล่องอยู่ตรงนึงอะมันปิดด้วยใยเนี่ยทำไง
ก็ไม่ต้องทำอะไร
เราทำลายแล้วกันนะ
<laughs> โอ้ย
ใยแมงมุม
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง นี่
อ่ะแล้วผ่านยังไงเนี่ยงงวะเนี่ย
คำ สั่ง เขาบอกให้หาสวิกอะ
ใช่เหรอ
ใช่
ในโน้ตเรายังไม่เห็นมีเลย
เออ no hell hell
รู้น่ะ
เฮ้ย
อย่าติดเรียบดิจะกิน
ออก ออกมาทำไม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 เฮ้ย
โอ้ย นี่ไงอีกอันหนึ่ง นี่สวิตช์เจอแล้วโอ้ยเกะกะน่ะ มันต้องทำลายใยอ่ะ
เอ้ยติด
ไม่งั้นมันไปไม่ได้เฮ้อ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 
แต่ที่รู้ตอนนี้เราติดใจ
เอา
เออ
มานี่เร็ว สวิตช์อยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่
เฮ้ย ว่า creeper
ไอ้ยตังเปิดประตูด่วน
อะไร
ตังเข้าไปก่อน เร็วเร็วสิ แล้ว
เฮ้ยกดเซ
เพิ่งดิแป๊บนึงไปเร็วเข้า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 โอ๊ยเรากดให้
โอ้ยขึ้นที่สูง
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
ขึ้นที่สูง
นี่เลเวล2ทำไมมันโหดอย่างเงี้ย โอ๊ยจะตายแล
เฮ้ยติด้
ว
ไฟกินแอปเปิลทองมีความด้วยความเหิมเริมฮ่าฮ่าฮ่า สอยเลยสอยเลยสอยเลย ติดไฟไว้เพื่อความอยู่รอดเพื่อความอยู่รอด
มีเสียง silverfish ด้วยอ่ะ
เออสอย โอ้ยอย่าไปยุ่งกับข้าเอ้ยในกล่องมีใยแมงมุมแล้วก็ใช้มันที่เป็นประโยชน์
เอ้ยอีเบะม่วงเอ้ยไม่ใช่เบะเขียว
เอ้ยโอ้โหทำผิดเออไม่เกี่ยวละอันนี้ผม
โอ้ยว้าไม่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 
ไม่ทำ
หินพวกนี้เป็นหิน silverfish แน่เลย
เอ้ย อย่าไปยุ่งกับข้าเออ
อีอาเบะ
ตีด้วย ตีด้วยกระดูกเทพ สอยด้วยธนูสอยด้วยธนูสอยด้วยธนู
โอ้ยแมงมุมนี่เกะกะมากเลยเนี่ย
ไป โอ้ยมืดแล้วมืดตึ๊บแล้ว วิ่งวิ่ง